ทุกคน อันสั่งอันนี้มาหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ตอนคนส่งมาส่งนะ ไม่หลุดไม่ร่วงเลยนะมันร่วงด้วยฝีมืออันเนี่ยจ้ะเมื่อกี้อันเทใส่กล่องแล้วก็ไม่ได้ดูเนาะเปิ้ลติดมาอย่างดีนะเนี่ย เอาเปิ้ลรุดไปเหียนะ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ข้าวเหนียวแล้วเป็นนึ่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอันจะเอามาขยายพันธุ์นะจ๊ะ หม้อข้าวหม้อแกงลิง ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ ช่วงนี้อันกำลังเห่อแบบเห่ออะไรนะ ของแปลกอะค่ะ เดี๋ยวจะป้าปลูกบะเดยหินตัวนะเจ้าไอ้เมล็ดพันธุ์ยังอยู่ แต่ว่าปลูกเป็นต้นไปแล้ว อันนี้ก็เป็นคนมือนักเนอะแต่เป็นคนมือนัก แต่เป็นคนมือเย็นนะคะ ปลูกอะไรอย่างขึ้นอยู่ แต่มือค่อนข้างหนักนะคะ โอ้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 ย พวกนี้ก็ต้องละมุนเนาะ มันน่าฮักขนาดเลยอะพอใกล้ๆบอ เดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆเดี๋ยว เป็นดีแค่เกียดตัวเก่า แอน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  เดี๋ยวอันก็จะแบ่งไปสักสี่ห้าลูกนะคะ เอาไปทำ ไอ้อย่างก็ ใส่ข้าวเหนียวนะ เออ นี่ค่ะ นี่กำลังฟักอ่อนๆอยู่เลย แต่การปลูกไอ้พืชหรือว่าปลูกดอกไม้เนี่ย <coughs> โอ๊ยขอโทษ อ่าถ้ามันออกเองนะจ๊ะด้วยฝีมือของเราเขาจะภูมิใจกว่าการที่เราซื้อมานะ แต่อันนี้อันซื้อตั้งใจว่าจะเอามาแปลงอันนั้นตัว ขนม ขนมมะข้าวมะแกงลิงเคยกินกอ <coughs> โดนฝนเมื่อวานซืนนะคะ รู้สึกว่าคันคอ ไม่ค่อยสบายนะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ บางวันก็หนาว บางวันก็ฝน บางวันก็ฮ้อนนะคะ แล้วอันแบบถ่ายทำนอกสถานที่เนาะ เจอทุกสถานการณ์นะจ๊ะ อาแต่ว่าปลูกบะเดยหินไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะปรับอ้า โอ้ยหนอ เขาแพ็กเกจจิ้นมาอย่างดีเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณร้านต้นไม้นะจ๊ะ เข้าใจความรู้สึกลูกค้านะจ๊ะ ถ้ามันมาครบอีนะ มันมันก็ยังก็ รอบหน้าก็สั่งแหมใหม่นะคะ เดี๋ยวโปรโมทให้ด้วยนะคะ มันสั่งจากร้านอะไร มาครบกู้ดอกบะมีเสียบะหล่นสักดอกเลยนะ ที่มันหล่นตะกี้ก็คือว่าตอนเปิดกล่องน่ะ มันก็บะหล่นนะเจ้า ทีนี้จะย้ายกล่องแล้วเราก็จะลงมาเล่นกันข้างล่าง ปรากฏว่ามันหลุดไปหนึ่งดอกนะคะ นะ เต้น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  เนี่ยมันหล่นมาหนึ่งดอกค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เนี่ยแพ็กเกจจิ้นมาอย่างดีนะเจ้า ไม่มีไอ้ร่วงสักดอกเดียวนะคะ การขนส่งดีมากนะคะ ตะกี้ไอ้ยังมาส่งหาไม่ได้พอ <laughs> ขนส่งยี่ห้ออะไรไม่รู้ เออแต่ต่อว่าก็มาหลายยี่ห้ออยู่นะ แต่ดีทุกอย่างแล้วค่ะ ไอ้ต้นอะไรอย่างก็ อันบะเดือยอันบะเสียสักต้นเลยแล้วก็บะฮักด้วยนะเจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ไอ้อย่างก็ อ่าขนส่งก็ส่วนหนึ่งแล้วก็การแพ็กเกจนะคะ การห่อเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ ตอนแต่อันต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้อันเป็นผู้ซื้อนะคะ อนาคตอันก็จะเป็นผู้ขายนะเจ้า อ่าเวลาเปิ้นส่งมาแบบจะได้เราก็ต้องเรียนรู้ไว้ว่าอ่าส่งจะได้ถึงมือลูกค้าแล้วมันไม่เสียนะคะ อันเข้าใจความรู้สึกของลูกค้านะเจ้า ถ้ามาแบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ย สภาพแบบเปิ้นจองไฮไอฮ้องว่าสภาพมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้า ไม่บุบสลายเลยนะ แล้วคิดดูอ่ะมันส่งมาแบบผ่านหลายจังหวัดแล้วก็แวะหลายตี้มันแบบมันบ่ล่วงบ่เสียอีนะ นี่ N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  ลีลาเยอะก็ โอ้ย อ่ะสปาของแปลกนี่อันจะเอามาไว้นะอ่ะจริงๆไอ้กล้วยไม้นี่ไอ้ไอ้อย่างก็มะข้าวมะแกงลิงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของแปลกอันเห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออแล้วนะเจ้า อ๋อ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 โอ้ อันกระถางคุณใหญ่กว่าเนาะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะเจ้ามันจะเล่นได้เมินนะเจ้าไออย่างที่เขาฮักเขาชอบอ่ะ มันจะมีความสุขนะเจ้า <laughs> โอ้อันนี้เป็นใหญ่แล้วน่ะ อันนี้มันกำลังละอ่อนอยู่นะ แต่กระถางก็ใช้ได้นะคะ หมุนไปทางไหนฮะเพื่อนๆจะได้เห็น ตะกี้ถ่ายมันย้อนแสงเนาะ นี่ค่ะ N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  นะคะ เมนูต่อไปเราจะทำขนมหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ แต่กับเดียวอาจจะปาช่วยกันปลูกกล้วยไม้ก่อนเด้อไอะอย่างก็แบบพองลมหรือว่าไอะอย่าง จุกโร จุกโรฮินี เออท่องได้แล้ว <laughs> อันจะฮ้องโรฮิงญาอยู่เรื่อยเลยนะ จุกโรฮินีหรือว่าบักบวบลม หรือว่าไอ้กล้วยไม้ป่าเหมือนที่อันบอกนะเจ้า แต่ว่าไปเอามากันแล้วนะวันนี้เราต้องปลูกนะเจ้า อันนี้ทำบนหล่นเหแก่นแก่นหล่นตะกี้ไปไหนเห็นนี่ อันนี้หล่นนะเจ้า แต่ไม่เป็นไรนะเจ้า เราก็จะเอาแป้งขนม อันนี้เม็ดบะเดือยหิน อันนี้เปิ้นมีคู่มือมาเพื่อพอตัวไว้นะ เดี๋ยวอ่านพอก่อน โอ้ มีเป็นดอกเพศผู้เพศเมียตัวอีวะ อ๋อ แต่จะอยู่ในต้นเดียวกันนะ เป็นผู้เป็นเมียอยู่ต้นเดียวกันนี้เนาะ ควรรดน้ำให้ชุ่มทุกวัน วันละสองครั้ง ตายละค่ะ มันจะรอดปะฮะ <laughs> อันเด็กคนที่ขานหัวต้นไม้ตัวนะ อ่านนักมันยาวเกินไป เสียเวลา อันเป็นคนไม่ชอบอะไรนานๆ <laughs> อ๋อย อินดูแต่ อ่ะ ตัดออกให้ก็ได้ นี่ เฮาจะเอาลูกใหญ่ๆนี่นะ ไปแป๋งขนม เดี๋ยวเดี๋ยว รอเคลียร์เมนูอื่นก่อนเด้อ ถ้าเฮาบ่เก็บไปมันจะแก่นะคะ อ่ะ ยอมรับการแพ็กเกจมานะ แพ็กเกจมาอย่างดีนะ อันนี้ อันนี้คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ไป ไปช่วยกันปลูกบักกล้วยไม้ซะดีๆ <laughs>